คุณผู้ชมนะครับ หลังจากที่ปู่ได้อ่านรายชื่อถวายของนะครับ แล้วก็ FC ที่ร่วมบุญนะครับ ก็มีจำนวนเยอะนะครับ อ่านไม่หมดแล้วปู่ก็อ่านทยอยอ่าน เพราะว่าบางส่วนก็ทำไม่ทัน บางส่วนก็นะครับไม่สามารถจะอ่านหมด แต่ยังไงก็ปู่ก็จะอธิษฐานจิตให้แล้วนะครับ คุณผู้ชมนะครับ วันนี้เป็นวันเดินทางวันที่ 11 นะครับ ก่อนเข้าพรรษานะครับ ปู่อาจจะเข้าพรรษาที่นู่นนะปู่เนาะ
<laughs>
มาทันไหมปู่เข้าพรรษาเนี่ย
ก็รอดูก่อน
ไม่น่าจะทัน 14แล้วปู่
รอติดตาม
มันเข้า
ไม่ทันเข้าพรรษาแน่นอนแต่ทันหวยออกอยู่
ทันหวยออกปู่ทันหวยออก นะครับ ก็ ปู่ก็ให้แล้วเขียนไว้นะครับนะ ก็ไม่ต้อง
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางนะครับ คุณผู้ชมเป็นแนวทาง
ไม่ต้องอะไรมากมาย
แต่ก็อย่าลืมเลขคลองนะปู่
เลขระฆังเลขคล้องเลขระฆัง
เลขระฆัง เลขคลองเลขระฆัง
เลขระฆังกับ9192ไง
9192เลขปู่
ก็ 21วัดกับ921ก็9192แค่นั้นแหละกวงกับ9ไง
9กวงก็9แล้ว9192
90 91 92ซื้อหมดเลย
อันนี้คือปู่ยังไม่ไปก็คือให้เป็นแนวทางก่อน
ให้เป็นแนวทาง
บางทีอาจจะไปเขากิเลนอาจจะได้เด็ดกว่านี้ก็ได้นะปู่เนาะ
แต่ถ้าใครที่ดูวันนั้น ที่ปู่ไปชี้เลขทะเบียนรถขนของใช่ไหมวันนั้นที่ถ่ายใช่ไหม
ครับ
อะไรนะ9อะไรนะ
9มี
9813ใช่ไหมอะไรเนี่ย 19 1973
98 1927
1937
937ใช่ปู่937
1937แล้ววันนั้นหวยลาวออกอะไรรู้ไหม
37ป่ะปู่
739เอ้ยอะไรนะ7913 4ตัวเลย
โอ้ออก4ตัวเลย
7913ทะเบียนรถ1937
ครับถ้าใครได้ดูคลิปก็พอดีแล้ววันนั้นก็ลงเลยนะวันนั้น
หวยลาวออกเมื่อวันศุกร์
หวยเรา ครับ
ออก4ตัวเลย
ครับก็สนทนากับปู่นะครับ แนวทางที่เราไปถวายที่ ประเทศกัมพูชาเสร็จแล้วก็เดินสายทำบุญตาม
วัด
วัด
ตามภูเขา
ตามภูเขา ถามว่าหลวงปู่สวงท่านชอบอยู่ตามภูเขานะ
จะอยู่ตามภูเขา
เขา กิเลนนะปู่เขากิเลนเนี่ยที่ไป
เขากิเลนพนมตะแบง
เขากิเลนที่ไปที่มาเป็นยังไงบ้างปู่
เขากิเลนเป็นเขา
ที่
ที่เป็นสถานที่ปฏิบัติของ นักบวชนักพรตมาก่อน หลวงปู่เนี่ยเข้าป่ามันเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์
โอ้ ปู่ฤาษี
ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ปู่ฤาษีที่ประจำอยู่เขากุเลนก็คือ มหาพระอริยมุนี ศรีโสพล
อ๋อ
บรมครูเขากุเลน
ครับ
พระอริยมุนี พระ อริยมุนี
ลืมช็อตสำคัญ
โพธิสัตว์ศรีโสพลศรีโสพลมหาโพธิสัตว์
อ๋อ เขากิเลน
เขากิเลน
แล้วก็รวมไปด้วยหลวงปู่สวงด้วย
หลวงปู่สวง
อ๋อ องค์แรกนะปู่พอรู้ไหมว่าแต่ไม่สามารถที่จำได้เนอะเยอะแล้ว
เยอะ ก็ในสมัยนั้น เขากุเลนเนี่ย เป็นสถานที่ แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์จะไหลลงมาจากภูเขากิเลนฉะนั้นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลมาจากภูเขากิเลนเนี่ยเขาจะเอาไปทำพิธีที่นครวัดนครธม
ครับ
มันจะไหลไปที่นู่นฉะนั้นทางน้ำก็จะมีศิวลึงพันองค์
โอ้สี่เลยไป
ศิวลึงพันองค์ ตามแม่น้ำลงไปเพื่อที่จะไปถึง
ครับ
นครวัดนครธม
ครับ
เขาจะเอาไปมันจะไหลลง สะซังสะซังคือสะสงของกษัตริย์ มันก็จะมีตรงนั้นก็จะมี เขาเรียกว่า แม่น้ำใหญ่ที่เขาขุดแล้วจะมีเจดีย์อยู่กลางน้ำคือ พระแม่ศรีโสมา รู้จักไหมศรีโสมานาคราช
สีโสมา นาคราชโอ้พญานาคนะปู่
พญานาค จะมีเจดีย์อยู่กลางน้ำคือเจดีย์พระแม่ศรีโสมา
อ๋อ ครับ
ก็น้ำจะไหลจากเขากุเลนนี่ลงไปแล้วบนเขากุเลนก็จะมีลายมีพระพุทธรูปปางปรินิพพานแกะสลักอยู่บนภูเขา อายุเป็นพันปี เพราะว่าเมื่อก่อนเจ้าชายวรมันไป เรียนวิชาฝึกวิชาอยู่ที่นู่น
อ๋อ
นั้นอยู่บนเขาก็จะมีแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ มีเทวรูปมีอะไรศักดิ์สิทธิ์อยู่บนนั้น
ครับ แล้วภูตะแบงนะปู่ที่ไปที่มา
ภูตะแบง ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็จะเป็นเหมือนภูเขาควายประเทศลาวเป็นสถานที่อันสงบสัปยะ เป็นภูเขาแล้วทีนี้ครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่สวงไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ไปจากไทยเนี่ยต้องธุดงค์ไปที่เขากุเลนหรือพนมตะแบง
อ๋อ
ไปที่ธรรมาใบดม
ธรรมใบดม
สถานที่หลวงปู่สวงปฏิบัติอยู่ตรงนั้นมีบันไดขึ้นเป็นพันขั้นเดี๋ยวว่าก็จะทำบันไดขึ้นไปอีก ปู่มีปรารภจะทำบันไดขึ้นภูตะแบงให้ไปจนถึงสถานที่หลวงปู่สวงปฏิบัติคือถึงธรรมาใบดม
อ๋อ อืม
เพราะว่าวันนั้นปู่ก็ได้คุยกับทางนู้นแล้ว แต่ว่าก็รอก่อนว่าปู่จะไปทำตอนไหนให้กฐินปู่เสร็จก่อน
ครับต้องรอดูว่าเราไปดูสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ถ้าหลวงปู่สวงดลบันดาลอาจจะได้ทำ
ดลบันดาลให้ ได้สร้างได้ทำก็ทำคนละขั้นคนละขั้นก็ได้ แล้วต้องเทปูนขึ้นบนภูเขา ตอนนี้ก็ถ้าเดินก็มีเป็นพันขั้นแล้วแล้วก็จำต่อไปอีก
แล้วว่าเห็นว่าครับบางคนก็เอาดินมาจาก เขากิเลนภูตะเบงสามารถเอามาได้ไหมปู่นิดๆหน่อย
เอามานิดๆหน่อยๆพวกหินอะไรนิดๆหน่อยๆ
ๆได้
เราจะเป็นวัตถุโบราณอะไรไม่ได้หรอก
อ๋อแต่เฉพาะดินได้
น้ำศักดิ์สิทธิ์ได้
น้ำศักดิ์สิทธิ์ได้
อยู่บนภูเขากิเลนก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีเทวรูปพระนารายณ์พระศิวะอะไรเต็มแล้วก็จะมีศิวลึงเราก็จะไปราดน้ำผ่านศิวลึงแล้วไหลลงผ่านศิวลึงมาเราถึงจะเอามาล้างหน้าล้างตาตัวเอง
อ๋อ
เป็นบ่อน้ำ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
พระศิวลึงก็ที่กำเนิดของคนเนาะปู่เนาะ
ที่กำเนิดของคน
ทุกคน
ศิวลึงก็เป็นตัวแทนผู้ชายกับแม่
ครับอ๋อ
หรือในศาสนาฮินดูเขาก็เรียกว่าเป็นตัวแทนพระศิวะ
ครับ ครับก็วันนี้ก็เดินทางไปเนาะปูมี
วันนี้ก็เกือบเดินทางไปแล้ว ถ้าใครถ้า FC อยู่ทางกัมพูชาอยากเจอก็ไปเจอกันที่ปราสาทบันเตยชมาหรือบันเตยชมา
วันไหนปู่วันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้
ครับ
ก็ไปเจอกันที่ปราสาทบันเตยชมา
เวลาน่าจะ7 8 9 โมงเป็นต้นไปเนาะ
ประมาณนั้นแหละ 8 โมง
จะมีพิธีอะไรบ้างปู่ที่โน่นจะ
มอบถวายของถวายเทียนพรรษาถวายข้าวสาร แล้วก็ทางนู้นเขาน่าจะจัดเตรียมของถวายร่วมทำบุญเราด้วยกันนี่แหละ
ครับไปเจอปู่ใครอยากเจอปู่ก็ไปเจอกันเลยนะครับนะคลิปนี้นะครับ
ที่ปราสาทบันเตยชมา
ปราสาทบันตีชมานะครับส่วนตัวเลขก็เบื้องต้นก็ไปก่อนนะครับเบื้องต้นก็เอาแค่นี้ไปก่อนเนอะหลังจากนั้นถ้ามีตัวเลขเด็ดๆก็ค่อยมาตามอีกทีหนึ่งนะครับ
เลขระฆังก็เลขระฆังเลขฝันก็เลขฝัน
ครับ เอาเป็นว่า วันนี้คลิปนี้ก็ขอก่อนเดินทางกันแล้วกันเนาะปู่คุณผู้ชมสวัสดีซีทุกท่านพบกับผมที่ผ่านช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับวันนี้วันที่11นะครับ จะเข้าพรรษาแล้วนะครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปถวายของที่ประเทศกัมพูชาตอนนี้ป้ายเรามาถึงแล้วนะครับนี่เราอยู่กับปู่คำแสนนะครับโอ้ทำป้ายอะคริลิกอย่างสวยงามนะครับเดี๋ยวมาดูแต่ละสายกันครับสวัสดีครับปู่สวัสดีครับผม
ครับผม ก็อนุโมทนาบุญ กับสายบุญ ขุมทรัพย์มณีชาแนล อุ้ม ไอยรากับมณีชาแนลเด้อ ขุมทรัพย์พญานาค ของขุมทรัพย์ พญานาคกับมณีชาแนล
ยกนั้นลงได้ไหม
นะ
ยก
สายขุมทรัพย์พญานาคนะสายบุญขุมทรัพย์พญานาคมณีชาแนลไอรยาไอยราชาแนลนี่มีชื่อด้วยนะเดี๋ยวจะน้อยใจอีก คุณ เบญญาภา คุณเพชรมณี คุณอ้อจำปางาม คุณเลี่ยงจำปาทอง คุณนภาพงธร คุณวนิดา อัชรา นวลสงัด คุณเย็นนางเล็ก น้ำเจริญนะจ๊ะ สุจิตรา สุบิน คุณอุทัย แล้วก็คุณสำลี คุณรัชนี คุณกมลพันธ์ แล้วก็คุณสำราญ คุณทิติการ คุณทองเกียรติ พัสรา กฤษธนพัฒน์ คุณมานะ โอ้คุณแม่มานะนี่จำได้คุณแม่มานะ มะปะโม ถวายของถวายระฆังด้วยวันนั้น
โอ้ขายระฆังด้วย
คุณพันนี อาหยีแซ่ใต้ คุณสมัย คุณเงียบ แล้วก็คุณอรุณส่วนรายชื่อ ที่ยังไม่มีเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังทำอยู่แต่ทำไม่ทัน
ไม่ทันก็
ช่างเพราะว่าช่างต้องแกะ
ครับ
ก็อนุโมทนาบุญกับสายบุญทุกท่านทุกคนที่ร่วมบุญสร้างของ ระฆัง ในการถวายทั้งหมดก็รวมแล้วก็23วัดทั้งหมดทั้งระฆังของแต่รอบนี้เราจะไปถวาย21วัดก่อน ก็ขออนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านที่ได้เสียสละปัจจัย มาร่วมซื้อของระฆังข้าวสารเทียนพรรษาในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดั่งใจสม และก็ขอให้มีเงินมีทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีโชคมีลาภ มีความเจริญรุ่งเรืองในการงานหน้าที่ทุกคนทุกท่านเธอสาธุอนุโมทนาบุญเด้อร่ำร่ำรวยรวยทุกคน
สาธุสาธุสาธุ
บุญใหญ่บุญใหญ่
สาธุสาธุ
อันนี้เป็นสายของคุณบุญช่วย นี่ป้ายก็จะเป็นแบบนี้
ปู่ใช่ นะครับ
เดี๋ยวมานั่งอ่านรายชื่อก็เยอะเหลือเกิน
ครับสายของพี่บุญช่วย
สายของ พี่บุญช่วยสายบุญ อันนี้ก็มีคุณ กิตติชัย อ่านไม่หมดดอกเด้ออ่านย่อๆเอาคุณจุธารัตน์ก็มีหมด คุณอุษา คุณหทัยผล คุณนฤมล อ่านแต่อันนี้เอาเพราะว่ามันมีเยอะด้วย
อ่านแต่พอ
คุณทิติการ คุณละไม คุณสมศรี คุณพินโย สุนีนาถ อัญชลี ประภากรเหมือนเรียงไหมฮะอันนี้เลยเนาะ คุณพิมพ์สิริ คุณจาริยา
เนาะ
จ้า
ครับต้องขอบคุณปู่อย่างมากครับปู่สวัสดีครับผมสวัสดีครับสาธุคุรับผม
จ้าสาธ ให้ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยกันงวดนี้ปังปัง